แม้เราเป็นชาวบ้านเราก็สามารถดูแลของพวกเรากันเองได้ เป็นสิ่งที่ทำได้จริงเชิงประจักษ์นะคะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนทุกแห่งเข้าถึงระบบบริการสุขภาพที่ดีสูงสุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนจึงได้เกิดขึ้นในประเทศไทย จากชาวบ้านคนธรรมดาที่มีจิตอาสาได้ถูกหล่อหลอม และเพิ่มพูนความรู้ทักษะด้านสุขภาพ จนกลายมาเป็นอสม.ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ซึ่งไม่ว่าจะอยู่พิกัดไหน ข้อมูลปักหมุดผ่านแอปพ้นภัย ก็สามารถระบุการให้ความช่วยเหลือได้ถึงที่ทันที ภารกิจของอสม.เป็นไปอย่างราบรื่น เพราะมีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ผู้หนุนเสริมที่เข้าใจเข้าถึง แล้วจึงพัฒนาศักยภาพอสม.จนมีความก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้ค่ะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นหน่วยงานหลักที่พัฒนาและเสริมพลังใจให้อสม.ก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม ทั้งอบรมส่งเสริมความรู้และสนับสนุนสร้างความเข้มแข็งในภารกิจการให้ความช่วยเหลือและดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มเปราะบางได้เข้าถึงบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่รวดเร็วทั่วถึงและตรงจุดด้วยการปักหมุดผ่านแอปพ้นภัยที่ครอบคลุมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ นับเป็นหนึ่งพลังสำคัญที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพตระหนักถึงคุณค่าของอสม.ที่ได้สร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
สนับสนุนให้อสม.ใช้แอปพลิเคชัน Smart อสม.นอกจากนี้ในปี 2567 ให้ดำเนินโครงการอสม.ทั่วไทย ร่วมใจปักหมุดแอปพ้นภัยเพื่อกลุ่มเปราะบาง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นการขยายผลการปฏิบัติงานของอสม.ให้ปักหมุดกลุ่มเปราะบางให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ตำบลทั่วประเทศ
ด้วยความร่วมมือร่วมใจปักหมุดของอสม.ในการแจ้งพิกัดที่อยู่ที่ชัดเจนผ่านแอปพ้นภัยส่งผลดีต่อการจัดการสุขภาพประชาชนและชุมชนได้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังคงเดินหน้าส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อสนับสนุนภารกิจของอสม.เชิงรุกต่อไปและพร้อมเติมเต็มศักยภาพให้อสม.ในฐานะหมอคนแรกเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางได้รับการดูแลรวดเร็วที่สุด